สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบริษัท Paulina Network หรือทีม Paulina Smart Business ได้มีโอกาสนะคะ มาสัมภาษณ์สวนของคุณโชคนะคะ ที่เราเคยติดตามเรื่องของหอม นะคะที่ YouTube ติดตามทางด้าน YouTube
สามค่ะสี่ค่ะหาค่ะจะเล่นเลย
แล้วได้สั่ง สินค้านะคะโสมควิกบวกอะมิโนมาใช้กับหอมนะคะ แล้วก็มาใช้กับพริกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของสวนเลยนะคะว่าใช้แล้วดียังไงประทับใจอย่างไร เดี๋ยวฟังจากปากของท่านเลยค่ะ เชิญค่ะติดตามเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโชคสวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะโสมควิกบวกอะมิโนเนาะ
ค่ะรู้สึกว่าดีมากเลยค่ะพริกน่ะเป็นเม็ดลูกตัวลูกดอกออกดอกเก็บหมากแดงแล้วมีหมากเขียวหมากเขียวต่อมาเรื่อยๆแล้วเก็บ2 วันเว้นวันนะคะหมวกโอ้ยค่ะเก็บวันเว้นวันค่ะพริกน่ะ
จ้ะ นี่เนาะ
รู้สึกว่าดีมากค่ะ
ไหนดูที่ว่าเป็นยังไงมันติดดีไหม
ติดดีค่ะถ่ายดูสิคะติดดีค่ะดูสิคะมีเม็ดเล็ก
โอ้โหนี่ครับ
คือมันมีหลายรุ่นนะคะคุณน้าค่ะ
มี ค่ะมีหลายรุ่นค่ะ มันจะมีให้เก็บวันเว้นวันค่ะพริกเนี่ย
โอ้มีรุ่นต่อรุ่นนะคะ
ค่ะ
รุ่นนี้เก็บแล้ว
ค่ะ ค่ะ
รุ่งขึ้นมีได้เก็บอีกรุ่นหนึ่ง
และชอบใจตรงที่ว่าลูกมันสวยค่ะลูกมันเม็ดใหญ่ดีค่ะ
ยังงาม
ใหญ่
งามค่ะใหญ่ดีค่ะ
เนาะ สมบูรณ์มากเลยเนาะไม่มีเสียมีอะไรเลยเห็นไหมคะ
ค่ะสมบูรณ์มากค่ะ มันไม่มีอะไรต้องเสียค่ะสวยมากมากค่ะ
จ้ะ
อืม
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ใช้ยังไงคะใช้ยังไง
ประทับใจยังไง ใช่ไหม
ประทับใจมากค่ะดานี้ค่ะ
แล้วใช้ยังไงคะคุณโชติใช้ฉีดแบบไหน
ฉีด
กี่ซีซีคะ
ยังไง
ยังไงกี่ซีซีคะ สองอย่างเนี้ยรวมกันได้กี่ซีซีต่อน้ำ
ลืม
ที่ฉีดมาครับฉีดยังไง
ที่เคยฉีดมา
ที่ฉีดมาลืม
ประมาณ 20 ซีซีถึง
นะคะ
ประมาณนั้นค่ะ20 กว่าๆหน่อยๆนี่แหละ
20ซี
20 ซีซี
ค่ะ
20ซี
ต่อน้ำ20 ลิตร
ใช่
ค่ะประมาณ
นะคะ
200
นั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร
มันคนสวนทำหลายอย่างก็ต้องอ่านฉลากก่อนก็ทำนะคะ
จ้ะ จ้ะ หลายอย่างเนาะเห็นที่พี่ผ่านมาน้องโชคทำอะไรคะแสลงตรงนั้นนะคะ
ค่ะ แรม
กำลังจะลง
แทนกล้องไปนิดนึงจะลงอะไรคะ
กำลังจะลงสลัดขึ้นช่าย
ใช่ โอ
ลงตลาด
ค่ะ
ครับผม
แล้วข้างล่างนั่นก็คือไอ้นั่นนะไอ้ตัวไหนอะไรนะไอ้
้เนาะ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายค่ะ
ใช่เนาะแล้วก็จะใช้โสมแดงควิกอะมิโนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะจะใช้
ครับผม
ค่ะโอ้ยินดีมากเลย
ยี่ห้อนี้ค่ะภูมิใจมากค่ะ
ประทับใจ
ค่ะนะคะ
ประทับใจลูกพริกค่ะสวย
ให้กี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ยท่าน
ให้100เลยค่ะ
โอ
โอ้
ยสุดยอดมากเลย
้
ยอดค่ะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
แล้วอยากจะบอกฝากบอกเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้
จ้ะ
ลองใช้ดูนะคะจะไม่เสียใจค่ะค่ะจะได้ดีใจอย่างคุณโชคเขาค่ะที่เขา
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรได้นะคะคุณโชคขาฝากเบอร์โทรได้เลยค่ะ
เชิญเขาติดต่อพริกสวยพริกงามนะคะ
เอา
ค่ะ
ติดต่อสวนได้เลยค่ะ
จำเบอร์โทรได้ไหมล่ะ
ครับบอก
093-014-0254ครับผม
จ้ะ
ติดต่อได้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
สวนคุณโชคนะคะ
ส่วนคุณโชคเนาะมี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทำทั้งหอมแบ่ง
ครับ
หอมทำทุกอย่างค่ะ
แล้วก็อะไรบ้างนะบอก
มีหอมแบงมีขึ้นช่ายมีสลัดมี
พริก
กวางตุ้งมีพริก
ค่ะแล้วก็มะเขือฝั่งนู้นก็มีใช่ไหม
ค่ะมีมะเขือค่ะมี
มะเขือ
อืมครับ
ถั่วลิสงมีทุกอย่างเลยค่ะการเกษตร
ครับ
เยี่ยมเลย
มีทุกอย่างค่ะ
ครับ
เยี่ยมเลย
แล้วก็ใช้ยาเราด้วยนะคะทุกอย่าง
เลย ค่ะ
สมแดงใช่ไหม
ต้องใช้ยาเราค่ะบำรุง
ปุ๋ยชีวภาพ
อืม
สุขภาพของ
เนาะปุ๋ยชีวภาพ
ครับครับ
เราค่ะ
อย่างเนาะ
ของเราค่ะโอ้
ค่ะ
โอ้
สุดยอดมากเลย
จ้ะ
โอเคนะคะ
ค่ะค่ะ
ให้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ค่ะให้ 100% ค่ะ
ให้เราโอ้ขอบคุณ
ค่ะ
เยี่ยม
มากค่ะเยี่ยม
ค่ะ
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 โสมแดง
พอเล่น รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จักเรา
เย้โชคดีค่ะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
โชคดีไม่แพ้ค่ะสวัสดี